สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันกับส้มนะคะในช่อง KUBKAEW Channel มาอย่ามาเสียเวลาเลยเนาะมาเริ่มกันเลยจ้ามาเรามาเริ่มขั้นตอนแรกเลยวันนี้ก็จะเป็นลุคแบบ everyday อะค่ะทุกคนหน้าสดจ้ะ ปึ้งไป ลงลิปบาล์มก่อนเป็นลิป Tinted Balm นะคะ สีอันนี้เป็นของ Q Press นะคะทุกคนสีมันจะเป็นสีแบบสีชื่อสี อะไรล่ะ Ruby Red ค่ะทุกคน ของ Q Press นะคะ ต่อไปเรามาลงของเรื่องผิวกันทุกคนค่ะก็จะใช้เป็นตัวนี้เป็นน้ำเจลซ่อมผิวนะคะตัวเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อใสๆนะคะจะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้นะทุกคน แล้วก็ซึมเร็วแล้วก็ซึมเร็วนะคะไม่เหนอะหนักผิวด้วย แป๊บเดียวนะคะก็คือซึมไปแล้ว ต่อไปเรามาลงกันแดดกันค่ะก็จะใช้กันแดดของแบรนด์ ลานอตัวนี้นะสีชมพูตัวนี้นะ ลงไปเลยจ้า คือใช้ที่หลอดที่สองละจะหมดละ ถ้าแบบอยู่บ้านต้องมีแบบนี้ละถ้าแบบอยู่บ้านหรือแบบไม่ได้ไปแบบไปเที่ยวไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือจะใช้ลานอสตัวนี้แหละ แต่ถ้าแบบไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยคือจะใช้เอ่อของลามูนนะคะ คือตัวเนี้ยพาไปโรงเรียนอะได้เลยเพราะว่ามันไม่มีสีอะทุกคน มันไม่มีสีแล้วก็เป็นสีขาวแต่มันจะทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้นดูแบบดูไบรท์ขึ้นนะคะ ทาคอด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์หรือกันแดดยังไงคุณก็ต้องทาคอนะคะไม่งั้นมันจะแบบ แบบเนี้ยแบบเนี้ย มันจะเป็นคนละสีกันเลย <laughs> นี่คือซึมแล้วซึมไวมากไม่ปกปิดใดๆเลยนะบอกก่อน ไม่มีความปกปิดและที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีกันแดดนะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกเลยค่ะทุกคนต่อไปนะคะเราก็จะมาลงเป็นคอนซีลเลอร์กันวันนี้จะใช้เป็นของ ถูกและดีทั้งนั้นในที่หยิบมาในวันนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้สีวันนาคัลเลอร์นะคะแต่ว่าส้มจะใช้เป็นสีเบอร์สองนะทุกคน จะแต้มคอนซีลเลอร์ลงไป ที่แบบรอยแผลพวกนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยเลยค่ะ คือมีคือส้มเคยเห็นอะของ beauty พี่พวกพี่พี่ beauty blogger อะที่แบบเคยดูใน YouTube มานะ นี่คือจำแบบที่เขาทำอะแล้วก็เอามาแบบใช้กับตัวเองมาปรับใช้ ก็คือเขาบอกว่าถ้าเกิดใครแบบเป็นรอยอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็ให้ลงคอนซีลเลอร์ไว้แล้วก็ทิ้งไว้นะ สักประมาณ ยี่สิบ วิหรือ สามสิบ วิให้มันแห้ง แล้วก็ค่อยเกลี่ย เพราะว่ามันจะทำการปกปิดได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งดิฉันนั้น ก็ลองดูแล้ว ฉันรู้สึกว่ามัน จริง มันดีจริงๆทุกคน แต่ว่าถ้าแบบอยู่บ้านจริงๆก็คือจะไม่ค่อยแบบทิ้งไว้นาน ขี้เกียจรอ <laughs> ต่อไปค่ะ ขอลงเป็นแก้มเลยแล้วกันนะคะ วันนี้จะใช้ ลิปสีเดียวเลยทุกคน ก็คือตัวนี้จะเป็น โฟร์ ยู ทู นะคะ โฟร์ ยู ทู สี ซี ยี่สิบสี่ ชื่อสี slow motion นะคะ ก็แต้มแบบนี้ลงไป สีเขาจะเป็นชมพู แดงๆ น่ารักน่ารัก เป็นสีครีม ไม่ใช่สีครีม เป็นเนื้อครีมค่ะทุกคนค่ะ ถ้าเป็นขึ้นด้วยขึ้นต้นด้วยตัว C เนี่ย คือจะเป็นรุ่นครีมนะคะ เขาจะมีรุ่น Velvet นะ แล้วก็รุ่น Water แล้วก็เป็นรุ่น เอ่อ ครีมมี่ตัวนี้นะคะ แต่ครีมเขานุ่มจริงๆ นุ่มมาก นี่คือ everyday look นะ ของฉันจริงๆ มันก็จะดูไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดขนาดนั้น ต่อไปก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วของอูราอินะคะ อูราอินะ ที่มีน้องยอดเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ ก็เลยซื้อมา สีอันนี้เป็นสีชื่อสี Dark Brown นะ ทุกคนจะเห็นปะ มันไม่โฟกัสอะไรใดๆเลยเนี่ย กล้องอันนี้เนี่ย ก็จะเขียนคิ้วลงไปแบบให้มันเป็น โครงนิดนึง แล้วก็ให้มันเป็นเส้นลงมาแบบนี้ คืออยู่บ้านไม่ต้องเขียนให้มันเข้มมาก แต่แต่แต่ชอบขมวดคิ้วแบบนี้แล้วก็เขียน พอรู้สึกว่ามันทำให้มันดูกระชับขึ้น สุดท้ายค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายค่ะทุกคนค่ะ ก็จะเป็นลงลิปนะคะ เมื่อกี้เราลงเป็น lip tint balm ใช่ไหม ต่อไปเราก็จะมาลงเป็นลิปแบบลิปสีเลยก็คือใช้สีเดิมที่เราลงไป แต่สีเขาแบบนัวมากเลยอะ สีเขาน่ารักมาก ทั่วแล้ว เสร็จแล้ว คือ finish look ของวันเนี้ย คือแบบมันง่ายมากเลยนะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอตัวไปไดร์ผมอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใน finish look ค่ะ เพื่อนกลับมาเจอกันแล้วค่ะ นี่ก็คือ finish look นะคะ ที่แบบไปทั้งไดร์ผมมาเนาะ แล้วก็จัดทรงผมมาเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แล้วผิวหน้าตอนนี้ก็คือแบบ ก็เห็นรอยปกติไม่ได้แบบ แต่มันก็ดูจางลงอะเพราะว่าเราใช้คอนซีลเลอร์นะคะทุกคนค่ะ คือจริงๆตอนนี้สิวอะไม่ค่อยจะมี แต่ส่วนใหญ่ที่มีเนี่ยก็คือจะเป็นรอยนะ ที่แบบน้องเขาทิ้งทำ landmark ไว้อะทุกคนเข้าใจใช่ไหมไม่แบบทำ landmark ไว้ว่าเฮ้ยนี่นะแบบเนี้ยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะคะทุกคนอยากจะเตือนเลยนะว่าถ้าใครเป็นสิวอะขอแนะนำว่าอย่าบีบอย่าแกะนะ เพราะว่ามันจะเป็นรอยแล้วมันจะรักษายาก นี่คือผ่านมาประมาณ ประมาณปีกว่าได้แล้ว ก็คือดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะ เดี๋ยวอาจจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้ให้ก็ได้ ว่าโป๊ะขนาดไหน งั้นเดี๋ยวไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย